สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับผม พามาชมตัวล้อตรงรุ่นนิสสันนาวาร่านะครับใส่ได้กับรถนาวาร่าทุกรุ่นเลยนะครับตัวนี้เป็นขอบสิบแปดนิ้ว กว้างแปดนิ้วครึ่งเท่านั้นเองนะครับ ออฟยี่สิบนะ เป็นสีดำด้านทั้งใบนะครับลายจะเป็น TE สามสิบเจ็ด นะครับงาน TNP นะครับ งานนี้อยู่มานานมากๆแล้วนะครับแข็งแรงมากๆเล่นได้เลยนะครับ ตัวนี้สามารถแปะสติกเกอร์ก้านได้เลยนะครับทางซ้ายและขวาที่สำคัญนะครับตรงนี้มีบ่ากลางให้ งานนี้มีบ่ากลางให้นะครับ รูจะเป็นหกรูหนึ่งร้อยสิบสี่ตรงรุ่นนิสสันนาวาร่านะครับไม่ต้องแปลงอะไรเลยนะครับใส่ได้เลยนะ ตัวก้านจะเป็นก้านทรงตรงนะครับตัวนี้ซึ่งหายากมากๆแล้วนะตอนนี้มีแต่สี เงาหยอดแดงนะที่เป็นทรงนี้นะครับ ตัวก้านกับตัวขอบเนี่ย จะเป็นสีด้านทั้งวงเลยนะครับ ทั้งก้านและขอบจะเป็นสีเดียวกันโทนเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับผม สวยมากๆเลยนะ กับล้อตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับตอนนี้ ราคาลงมาจาก หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับกับงาน TNP ตัวนี้นะครับ เป็นสีด้านจริงๆจะมีสติกเกอร์แปะฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับสามารถแปะได้เลยนะครับเป็น แดงน้ำเงินดำน้ำเงินขาวอะไรพวกนี้เรามีสติกเกอร์ให้แปะอยู่นะครับ ก้านมันจะมีมิติยกนะถ้าสังเกตดีๆมันจะยกแบบ ยกอะยกนิดนึงอะอ่ามันจะยกแบบมีระยะยกครับแล้วก็ตัวขอบตรงนี้จะมี ออฟเซ็ตออกมาอยู่ประมาณนิ้วครึ่งนะตรงนี้น่าจะมีหนึ่ง หนึ่งจุดห้านิ้วนะ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับก็คือนิ้วครึ่งนั่นแหละ สวยมากๆนะครับ หน้าหน้าเป็นอีกหนึ่ง ล้อเลยที่แบบจับใส่นาวาร่านะยังไม่มีรถตัวอย่างให้ใส่เลยนะครับนี่ผมเพิ่งเบิกมาให้เลยนะ ยอมแบบ ลงทุนแพงหน่อยนะครับกับล้อตัวนี้ ใครจะเป็นนายแบบคันแรกก็ลองสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคนะครับก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับผม สำหรับใครที่มองหาล้อ TE สามสิบเจ็ด สีดำด้านนะครับในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทสอบถามเข้ามาได้เลยกับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ ร้านจะอยู่ตรงสะพานเจษฎาบดินทร์นะครับถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีนะครับผม ประมาณนี้ หาคันแรกเลยนะครับใครจะพอ จบตัวนี้มาให้รีวิวเข้ามาได้เลยนะครับของมีเลยนะครับไม่ต้องรอนะ สอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ Perfect.